สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูนฤมลอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประโยคกันนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้ความหมายของคำว่าประโยคก่อนนะคะ ประโยคก็คือการนำคำเรียง ขออภัยค่ะ การนำคำหรือกลุ่มคำมาเรียงกัน ให้มีใจความสมบูรณ์ สื่อความหมายได้ชัดเจน ส่วนประกอบของประโยคนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนด้วยกัน ก็ได้แก่ภาคประธานและภาคแสดงนะคะ ภาคประธานก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนนะคะ คือประธานและส่วนขยายประธาน ส่วนใหญ่มักจะเป็นคำนามหรือคำสรรพนามนะคะ และสองภาคแสดง ภาคแสดงก็จะประกอบไปด้วยสี่ส่วน คือคำกริยา ส่วนขยายกริยา กรรม และส่วนขยายกรรมนะคะ ต่อไปมาดูในเรื่องของประโยคสองส่วน ประโยคสองส่วนก็คือประโยคที่ประกอบด้วยประธานและกริยา ไม่ต้องมีคำอื่นมาขยายนะคะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือ ประโยคสามส่วน ประโยคสามส่วนก็คือ ประโยคที่ต้องนำคำมาขยายว่าประธานกระทำต่อสิ่งใดนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ประโยคสองส่วนประกอบด้วยประธานและกริยา มาดูตัวอย่างกันนะคะ ประโยคแรก ว่าวลอย ว่าวเป็นประธาน ลอยเป็นกริยา ต่อไปประโยคต่อไปนะคะ กิ่งไม้หัก กิ่งไม้เป็นประธาน หักเป็นกริยา น้ำหยด น้ำเป็นประธาน หยดเป็นกริยา นี่เราเรียกว่าประโยคสองส่วนนะคะ ก็คือมีแค่ประธานและกริยา ก็เข้าใจนะคะ ไปดูตัวไปนะคะ ค่ะ เราลองมาจำแนกดูนะคะ ประโยคที่มีกริยาอกรรม ก็คือไม่ต้องมีกรรมมารองรับนั่นเองนะคะ ค่ะ ประโยคแรกก็คือ ม้ากระโดดอย่างว่องไว ม้าเป็นประธาน ส่วนขยายประธานมีไหมคะ ไม่มีนะคะ คำว่ากระโดดเป็นคำกริยานะคะ กรรมมีไหมคะ ไม่มีค่ะ ส่วนขยายกรรมมีไหมคะ ก็ไม่มีเช่นกันนะคะ ก็จะมีคำว่าอย่างว่องไว คำว่าอย่างว่องไวก็จะไปขยายกริยานะคะ ต่อไปอีกหนึ่งประโยคนะคะ โรงเรียนของเราน่าอยู่นะคะ ประธานคือโรงเรียน ส่วนขยายประธานมีไหมคะ มีค่ะ คือคำว่าของเรา ต่อไปกริยาคือคำว่าน่าอยู่ค่ะ กรรมมีไหมคะ ส่วนขยายกรรม และส่วนขยายกริยามีไหมคะ ค่ะ ในประโยคนี้ไม่มีนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ประโยคสามส่วนประกอบไปด้วยประธานกริยาและกรรมนะคะ ไปดูตัวอย่างประโยคสามส่วนกันนะคะ ไก่ฟักไข่ ไก่เป็นประธาน ฟักเป็นกริยา และไข่เป็นกรรม ต่อไปประโยคต่อไปนะคะ ทหารขับยานเกราะ ทหารเป็นประธาน ขับเป็นกริยา ยานเกราะเป็นกรรม ต่อไปค่ะ ช้างกินกล้วย ช้างเป็นประธาน กินเป็นกริยา กล้วยเป็นกรรมนะคะ ต่อไปไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ค่ะ ประโยคที่มีกริยาสกรรม คำว่ากริยาสกรรม ซึ่งนักเรียนมาเรียนมาแล้วเนาะ เกี่ยวกับเรื่องนะคะ ชนิดของคำ คำกริยานะคะ คำกริยาสกรรมก็คือกับเอ่อก็คือต้องมีกรรมมารองรับนะคะ ก็จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ เช่น น้าเก็บชมพู่ในสวน คำว่าน้าเป็นประธาน ส่วนขยายประธานมีไหมคะในประโยคนี้ ค่ะ ไม่มีนะคะ ต่อไปคำกริยาคือคำว่าเก็บค่ะ ถ้าเรา <coughs> แต่งประโยคว่าน้าเก็บ เราทราบไหมคะว่าน้าเก็บอะไร ดังนั้นต้องมีกรรมมารองรับใช่ไหมคะ ในที่นี้น้าเก็บอะไรคะ ค่ะ เก็บชมพู่ ชมพู่เป็นกรรม ส่วนขยายกรรมมีไหมคะ ไม่มีค่ะ คำว่าในสวนไปขยายคำกริยานะคะ ต่อไปประโยคต่อไปค่ะ พ่อซื้อพัดลมเครื่องใหญ่ ประธานคือพ่อ ส่วนขยายประธานมีไหมคะ ค่ะ ไม่มีนะคะ กริยาคือคำว่าอะไรคะ ค่ะ คำว่าซื้อค่ะ กรรมคืออะไรคะ พัดลม ถูกต้องค่ะ ส่วนขยายกรรมมีไหมคะ มีค่ะ คือคำว่าเครื่องใหญ่นะคะ ส่วนขยายกริยามีไหมคะ ในประโยคนี้ไม่มีนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาสรุปบทเรียนกันนะคะ ประโยคก็คือการนำคำหรือกลุ่มคำมาเรียงกัน ให้มีใจความสมบูรณ์ จะประกอบไปด้วยสองส่วนคือ ภาคประธานและภาคแสดงนะคะ ภาคประธานก็จะมีอยู่สองส่วน คือประธานและส่วนขยายประธาน ภาคแสดงจะมีอยู่สี่ส่วน คือ กริยาส่วนขยายกริยากรรมส่วนขยายกรรมนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้ คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ